วันนี้เราอยู่ที่หัวมุมถนนสิโรรส10นะคะ อยู่ตรงข้ามมัสยิดกลางนะคะ ร้านข้าวยำกอรีนะคะ เจ้าอร่อย มาถึงก็คือจะต้องมาหยิบบัตรก่อนนะคะ ของป้าวันนี้คือหมายเลข37ข้าวยำที่นี่จะอร่อยสุดๆเลยนะคะ นี่ ร้านข้าวยำกอรี ดูก่อนนะคนเยอะตั้งแต่เริ่มต้น ที่นี่จะมีรอยเยาะก็อร่อยนะคะ รอยเยาะน้ำจิ้มเขาจะอร่อยมาก เนี่ยรอยเยาะก็คือจะคล้ายๆยำเต้ากัวของคนไทยนะคะ มีกุ้งทอด มีไอ้น้ำราดนี่เขาเรียกน้ำสลัดแขกไหมคะของรอยเยาะนี่มันเหมือนน้ำสลัด
มันจะใส่ถั่วมันจะใส่ถ้าเป็นน้ำถั่ว
มันน้ำถั่ว
แต่ถ้าเป็นเต้าคั่ว มันจะไม่ใส่นั้นมันเป็นน้ำหวานอย่างเดียวใช่ไหม
มันต้อง และไอ้น้ำนี่มันเหมือนกับน้ำสลัดแขกไหมเหมือนคล้ายๆคล้ายๆเนาะ
คล้ายๆไหมอ่ะอาจารย์คล้ายๆไม่
คือจะคล้ายๆน้ำสลัดแขกนะคะ จะอร่อย คือมาที่นี่รอยเยาะต้องกินนะคะ รอยเยาะต้องกิน ข้าวยำต้องกิน
เออ
ละแซก็ต้องกิน
อาจารย์ของเรา
คือกินอุ้ย โอ้ย
Nasi kapur dua laksa so. Pulut so.
ละแซก็คือน้องมาแกนะคืออร่อยทุกอย่างนี่ คือไม่รู้จะไปเลงอะไรดี
ตอนหิวนะ
ข้าวเหนียวปลาทูต้มหวานทอดก็ต้องกิน
Sose.
ข้าวผัดเขาก็อร่อยมีไข่ดาว นี่หอยกอและก็อร่อยนะคะ อร่อยหลายอย่าง แล้วจะมีคนมาฝากของกินด้วยนะคะ แต่ไงก็คือมาที่นี่กินหลายอย่างเลยอะแต่ว่ามาถึงก็คือต้องหยิบบัตรคิวก่อนนะคะ ใส่พริกเยอะๆเลย อันนี้ของป้าละ วันนี้ถึงคิวเร็ว
เอาพริกเยอะๆนะ
บอกไม่ใส่มะพร้าวใส่มะพร้าวไปแล้ว
ไม่ใส่มะพร้าว แล้วก็
อันนั้นคือปลาป่นนะคะ
ใส่ผักได้นะ
ผักเยอะ ผักเยอะพริกเยอะ
ประมาณนี้พริก
ได้เลยค่ะ โอเค
ไม่
แม่ค้าใจดีอารมณ์ดีด้วยนะคะร้านนี้แล้วก็จะคือแผ่นแป้งกลมๆนะคะ จะเป็นม้วนยาวแล้วเวลากินเนี่ยก็คือก็จะตัดแผ่นเนี้ยเป็นท่อนเล็ก
ใช่
ๆ อย่างนี้นะคะ เป็นแว่นๆแม่ค้าช่วยหยิบขึ้นมาให้ดูสักมือหนึ่งหน่อย
แวน
นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะเอากรรไกรตัดเป็นแว่นๆอย่างนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะ ใช่
แล้วจะกินกับน้ำยา เนี่ยค่ะน้ำแกงของละแซเขาจะออกหวานๆหน่อยนะคะ
ใช่มันไม่ได้โดนหรอกครับ ถ้ามันวางกะทิแก่มันจะอร่อย
ละแซรอโย
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
55 บาท
55 บาทเองนะคะ ได้ทั้งข้าวยำหนึ่งละแซหนึ่งรอยเยาะหนึ่ง55 บาทค่ะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะคะว่าอร่อยไม่อร่อย ลูกค้าเขาเยอะตลอด เปิดร้าน5 โมงกว่านี่คือมาซื้อ6 โมงกว่านี่คือหมายเลข38แล้วนะคะ ตอนนี้40 กว่าคนแล้วนะคะ
อ๋อมาเจอกันมาจากโน่น
เขาจะมีลูกชิ้นเนี่ยก็อร่อยนะคะเห็นลูกค้าก็ซื้อเยอะแต่เป็นของที่เขามาฝากขาย แล้วก็มีหอยกอและนะคะ หอยกอและก็อร่อย
ทำไมเขามีแบบอะไรแบบนี้
รอยเยาะขนมจีน ข้าวผัดเขาก็อร่อยนะคนซื้อกันเยอะ มีใครสั่งข้าวเหนียวปลาหวานหรือยัง
ข้าวเหนียวปลาหวานมีคนสั่งแล้ว
นี่ข้าวเหนียวปลาหวานนะจ๊ะเป็นข้าวเหนียวราดกับไอ้ต้องเอามะพร้าวสดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มะพร้าวอ่อนสดนะคะราดแล้วก็จะมีปลาทู
แล้วก็ตั้งมังคา
อันนี้จะเป็นปลาทูต้มหวานแล้วก็มาทอดอีกทีหนึ่งนะคะ
เป็น
ขอหน้าตาชัดๆหน่อย
ปลาหวานนะต้มหวานแล้วก็มาทอด
ค่ะปลาหวานแล้วก็มาทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเคอ่าโอเค
อันนั้นห่อเท่าไหร่กันน่ะ
ห่อละ20 บาทจ้ะ
ห่อละ20เองนะคะ
เย่เย่
อร่อยด้วย
อร่อยมากๆเลย
ร้านนี้มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
เอาเนาะ มาเวลาหิวนะคะ อย่ามาเวลาอิ่ม
<laughs> โอเค ออกมาเวลาหิวนี่คืออร่อยไปหมด
อร่อยอร่อย
ถ้ามาอีกไง